ตำรวจซื้อครึ่งราคา
จริงไหมเนี่ย สวัสดิการขึ้นราคาเลยเหรอ ครับวันนี้ผมก็จะไปปราจีนบุรีนะครับผมไปหาพี่หนุ่ยลาซิ่งนะครับผมก็คือร้าน Racing Shop ปราจีนนะครับวันนี้ผมก็จะเอาเจ้าคันนี้ปลาทูแดงของผมเนี่ยไปจอดร้านพี่หนุ่ยนะครับแล้วก็จะเอาชุด fairing ชุดไฟเบอร์อะไรพวกนี้ฮะกลับมาทำสีที่กรุงเทพครับจะเปลี่ยนเป็นสีไตและสีไต เอ็ม พันนะครับเดี๋ยววันนี้ขอเดินทางไปหาพี่หนุ่ยที่ร้านพี่หนุ่ยก่อนนะครับผม ไปกันเลยครับเดินทางไปปราจีน ไปร้านพี่หนุ่ยลาซิ่งนะครับ <laughs> ผมติดนะผมติดปากว่าเรียกว่าร้านพี่หนุ่ยลาซิ่งนะแต่จริงๆชื่อร้านพี่หนุ่ยอ่ะแกชื่ออ่า Racing Shop ปราจีนนะครับเป็นร้านอ่า แต่งบิ๊กไบค์แล้วก็ service บิ๊กไบค์ในตัวเมืองปราจีนนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทางลัดนะครับ
Okay.
ทางลัดลำลูกกาไปโผล่หาไทยราชนะครับผม ก็จะอยู่ข้างๆวัดนะครับ <laughs> แล้วก็จะขึ้นสะพานไป สะพานโคตรน่ากลัวเป็นสะพานสำหรับมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะ ไปดูสะพานกัน โอ้โห แล้วผมไม่กล้ามานะตอนนี้ครั้งแรกลองดูลองขึ้นดู แต่รถห้ามดับอ่ะผมบอกเลย รถดับนี่งานเข้าเลยนะ โอ้โหแซม สี่ตัวเรียงกันเลย กินข้าวเช้าหรือยังหมาน้อย ก็พอได้อยู่นะก็ขึ้นได้นะปกติเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันแคบ สมัยตอนเอา X-Max ขึ้นสะพานมา แต่บิ๊กไบค์ข้ามได้ครับ
Okay.
Inside shine brighter together, brighter together. All I hear is rain. Mm-hmm. All I hear is rain. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just
โอ้โห
rain. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is rain.
โอ้ทักทายก็ไม่ทักทายกับเราเลยอ่ะ โอ้พี่โคตรดึงเลยอ่ะ โอ้สาโบกมืออ่ะพี่ พี่บินหนีผมอย่างเดียวเลยอ่ะยังตึงเลย ทำไมพี่ดึงเกิน ผมโบกมือให้ทั้งสองรอบ โอ้
All I hear is rain. Mm-hmm. All I hear is rain. Mm-hmm. No
โดนแล้วแหละกูอะ กูว่ากูโดนแล้วแหละ
Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is rain.
รอดด้วย นะโม ตัสสะ คอยขอไปก่อน
They're vanishing out of your mind like a ghost. Their memories out loud in my head can't let you go. Say no more, the time and space
แล้วครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม
that you can tie like black and white. No, I don't need no other colors in my life. Kiss me under all these starry flashing.
เลี้ยวขวาก็คือเข้าไปในตัวเมืองปราจีนนะครับ
All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray. All I hear is gray.
น้ำมันเหลือสิบกิโล พอดีแหละ <laughs> เพราะว่าผมจะเอาถอดถังไปทำสีด้วยนะครับ พอดีแหละ จะได้ไม่ต้องเหลือน้ำมันเยอะ
We are gray, but inside we shine brighter together, brighter together. All I hear is gray. Mm-hmm. All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray.
<laughs> ไปทางไหนไม่ได้เลย นั่นมาก อ๋อติดเลยเอ่ย เหลือเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็เกลี้ยงถังเลย
All I hear is gray. Mm-hmm. All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray.
ข้างหน้ามีด่านตำรวจด้วยครับทุกคน สวัสดีครับ เนี่ยจะเข้าบ้านเกื้อเนี่ยพี่ จะเข้าบ้านเกื้อเนี่ยร้านพี่หนุ่ยเนี่ย
แผ่นป้ายแผ่นป้ายไปไหนครับ
อยู่ในนี้
แผ่นป้ายทะเบียนไปไหนครับ
รถเพิ่งออกได้ไม่ถึงเดือนนะพี่
เอ่อแผ่นป้ายทะเบียน
อ่าเดิมทั้งคันยกเว้นท่อพี่ตรงๆเลย
เดิมทั้งคันยกเว้นท่อพี่
ตรงๆเลย มันมันไม่มีป้ายอ่ะเนี่ยเขาให้ทางศูนย์ไว้เนี้ยมา
มีบัตรประชาชนมาไหม
นี่ครับ
วันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์จะกลับบ้าน
อ๋อเอารถมาทำสีครับมาหารุ่นพี่ครับ
ไหนอะ
เนี่ยครับซอยบ้านเอื้อเนี่ยครับอีกไฟแดงหนึ่งก็ถึงแล้วครับพี่
มันมีสำคัญอย่างเดียวคือ เปลี่ยนแปลงท่อ
ครับ
แต่ทะเบียนรถใหม่อาก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า
ปรับสองพันปรับสองพัน ไปไหนมาไหนขึ้นคงขึ้นเขาพี่พี่ขึ้นได้ไหมเนี่ยเขาไม่ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
อันนี้ฮอนด้าเหรออันนี้ฮอนด้าเหรออันนี้ฮอนด้าเหรอ
เอ่อ บี เอ็ม ครับ
ฮะ
บี เอ็ม ครับ
บี เอ็มเหรอ
ครับ
โอ้คันเป็นล้านเลยเหรอ
เก้าแสนครับ
แล้วไอ้รถ chopper หนูอยู่ตรงเนี้ยเรียกว่าอะไร
ฮาร์เลย์
ฮาร์เลย์เล่นรถขนาดนี้เหรอ
ครับ ครับ
ขอขับหน่อยได้ไหมขอขับหน่อยได้ไหม
ฮะ ครับ
ขอขับ บี เอ็ม หน่อย
ได้ครับ เอาเลยครับ
พี่หนึ่งซ่อมไหวเหรอเผื่อรถน้องมันเป็นอะไรไปอ่ะ
พี่หนึ่งซ่อมไหวเหรอเผื่อรถน้องมันเป็นอะไรไปอ่ะ
คันนี้คันเล็กนะ
เก้าเก้าแสนนะพี่หนึ่ง
ฮะฮะ พูดจริงเป็นเล่น
จริงครับ แต่คันมันเล็กกว่าตัวปีเก่าตัวใหม่คันมันเล็กนิดเดียว
แต่ซีซีมันสูง
ครับพันซีซีครับ
โอ้โห เราสูงประมาณร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเป๊ะแล้วครับพี่
ไม่ที่ที่ถามหมายความว่าคือส่วนสูงมันมีผลกับการการขับรถประเภทนี้ไหม
ครับ ไม่ครับพี่ถ้าถ้าเราขึ้นไปแล้วก็คุมสบายแล้วมัน
คุ้มแต่เวลาจอด
มันมีผลแค่ตอนรถรถเข็นไปเข็นมาเฉยเวลาเราเลื่อนรถ
เวลาจอด
อูไหนอูไหน
เนี่ยครับร้านพี่หนุ่ยนะครับ
หน่วยตรงไหน
หนุ่ย Racing Shop ปราจีน
อ๋อ
ร้านแต่งบิ๊กไบค์น่าจะใหญ่ที่สุดในปราจีนแล้วครับพี่
ที่ไหนตรงไหน
Okay.
ตอนแรกอยู่ซอยเนี่ยซ้ายมือไปเจอเลยตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ซอยบ้านเอื้อละ
ฮะเขาไปอยู่ตรงนี้แล้วเหรอ
ครับเขาย้ายไปซอยถัดไปพี่เป็นร้านใหญ่กว่าเดิมพี่ เขาเพิ่งทำร้านใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นอะไรอ่ะ
ขึ้นว่าน้ำมันจะหมดแล้วครับเข้าไป station ปั๊มน้ำมัน
Next Station เหรอ
ใช่
เก้าแสนแล้วผ่อนตกกี่ล้านเนี่ย
ครับ
บี เอ็ม
สีเหมือนฮอนด้าไหมพี่
ตำรวจซื้อครึ่งราคา
<laughs> จริงไหมเนี่ยสวัสดิการขึ้นราคาเลยเหรอ
พวกป้ายแดง
ซื้อเราไง
ไอ้ตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้คืออะไร
จอยจอยสติ๊กพี่
ไว้เพื่อไว้เพื่อ
เนี่ยปรับหน้าจอแบบเวลาเราแข่งสนามอะพี่
เออ
อันนี้คือทั่วไป
เออ
แข่งสนามก็จะเป็นหน้าจออีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ย
คอมพิวเตอร์บอกหมดเลยวันเนี้ย
เนี่ยเอียงองศาเอียงขวาเท่าไรเอียงซ้ายเท่าไรในสนามมันบอกมันเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยพี่
ไม่ไม่ตัวตัวเนี้ยนะ
ใช่ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลยพี่ ซ้ายขวาเนี่ยถ้าไปทางขวาก็เนี่ยขวาขวา เดินขวาเดินซ้ายนะจะเป็นจอแล้วแต่จะเอาไมค์แบบไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้คือตัวนี้คือ
อ่า
รัน
ไม่ใช่ครับ traction control ครับ
แปลว่า
แปลว่ากันสะบัดกันลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาฝนตกเวลาอะไรเงี้ยคือระบบ safety ของเขาครับ เวลาล้อหน้าลอยใช่ครับยิ่งปีใหม่ยิ่งล้ำกว่าเหมือนเอา
ดีดีกว่า
iPad มาวางหน้าจอ ไว้ก่อนครับพี่ครับสวัสดีครับ มันดังแค่มันดังแค่ตอนแรกๆแต่มันก็เบาค่อยๆเบาลง
มันเป็นคาร์ดแห้งหรือคาร์ดอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเบาลงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันดังแค่ตอนแรกๆครับ เรียบร้อยเจอด่านแล้วครับ <laughs> โอ้ my god โดนไปแล้วห้าร้อย ตอนแรกเขาปรับสองพันเลยนะท่อดังอ่ะ อันนี้ก็คุยกับเขาดีๆนะพี่ตำรวจเขาก็อารมณ์อร่วยให้เราด้วย นะครับ เป็น ห้าร้อย จะถึงร้านพี่หนุ่ยอยู่แล้วโดนเรียกซะงั้น พี่ตำรวจเขาถามเยอะเหลือเกินอธิบายยาวเลยผม ว่าอันนี้มันคืออะไรอันนั้นมันคืออะไร ปรับอะไรได้บ้าง ราคาเท่าไร โอ้โหพี่ตำรวจเขาซักถามซะละเอียดเลยตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเอ่อ ซี บี อาร์ Honda ซี บี อาร์ นะ แต่ผมบอกว่าเป็นรถ บี เอ็ม ครับพี่อ้าวใช่เหรอ <laughs> ตลกวะ โดนแล้วโดนแล้วเป็นการอ่าโดนตำรวจจับครั้งแรกของผมเลยนะครับผมบอกเลย <laughs> ที่ปราจีนซะด้วย อยู่ในกรุงเทพด่านตั้งเยอะไม่เคยโดนจับ อันนี้ปราจีนเลยครั้งแรกก็ปราจีนเลยนะฮะ เปิดยังเอ่ยเปิดยังเอ่ย ยังไม่เปิดเว้ยแต่รถแกจอดหน้าร้านเว้ย งานเข้างานเข้า เอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่ร้านพี่หนุ่ยนะครับผม Racing Shop ปราจีนบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นรถพี่หนุ่ยนะครับอยู่แต่รถถึงแล้วร้านแกยังปิดอยู่นะเดี๋ยวแกก็คงตื่นแหละอ๋อโทรนัดแต่แกละก็ผมก็ขออนุญาตเอารถมาจอดทำสีรถก่อนนะครับผมน่าจะมีประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จนะครับต้องเอารถทิ้งไว้นี่นะครับแล้วก็ถอดชุดสีตัวถังน้ำมันก็คือตัวนี้แล้วก็ชุดสีทั้งชุดนะครับเอากลับกรุงเทพนะครับไปทำที่กรุงเทพนะครับผมอยู่นี่นั้นลูกรักฮะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมแล้วก็มารอชมนะครับว่าทำสีออกมาแล้วจะสวยหรือเปล่านะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
All I hear is Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray.